ทุกคน ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ หญ้ารกเนื่องจากเร่งน้ำมากๆเลยครับ ปลูกกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทอง แล้วก็ปลูกถั่วฝักยาวพันธุ์เห่าดง ที่ได้มาจากที่ผมไปถ่ายคลิปมา แล้วก็ปลูกพริกเครือ ปลูกพริกเครือโบราณบ้านเฮานะครับ การปลูกพริกเครือก็ปลูกตามแนวกล้วย สังเกตนะครับ น้ำเนี่ยต้อง การปลูกกล้วยหอมนี่ไม่อยากแนะนำเรื่องของการปลูกหน้าแล้งจริงๆครับ คนแก่คนเฒ่าเขาก็ไม่ค่อยนิยมปลูกในช่วงหน้าแล้ง เนื่องจากมันจะเหี่ยวเฉาไปเลยนะครับ ที่ปลูกนะครับ การปลูกก็ประมาณนี้นะครับ ระยะห่างของการปลูกกล้วยที่ผมปลูกก็ถ้าจะให้ดีก็ประมาณ 3 เมตร ถ้าเป็นกล้วยหอมทอง มันมีหลายสายพันธุ์กล้วยหอมทอง พูดตรงๆเลยครับ การที่ถ้าเป็นกล้วยหอมทองที่ได้มาเนี่ย ผมสังเกตแล้วผมได้มาหลายเจ้า ก็ขอ <laughs> จากลูกค้าบ้าง ขอจากคนที่เราไปทำคลิปบ้างเนี่ยครับ ระยะห่างการปลูกกล้วยหอมนี่แนะนำปลูกช่วงหน้าฝนดีกว่าพี่น้อง ปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าปลูกช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นใบมันจะเหี่ยว มันจะเหลืองไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยหญ้าเยอะ ไม่มีเวลาดูแลเรื่องของหญ้าเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปเอาตามแนวกำแพงเนี่ยครับ ระยะห่างก็ถ้าเป็นกล้วยหอมทองเห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยทนสังเกตดูแล้วไม่ตายได้มาประมาณ100 กว่าต้น ช่วงนี้เนี่ยคนละเจ้าก็สายพันธุ์น่าจะเป็นสายพันธุ์ดีหน่อยนะครับ อันนี้ก็ตรงบริเวณนั้นผมก็เอาน้ำลงไป หน้าแล้งไม่ดี มันเหลือง มันใหญ่ซ่าครับ สังเกตเอาน้ำลงไปเนี่ยเวลาเอาน้ำลงเนี่ยมันจะชื่นสดชื่น มันจะเขียวดี ช่วงหนึ่งมีฝนตกลงมาเนี่ยก็ได้ผลอยู่ครับ ผมใส่ปุ๋ยอะไรบ้าง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เอาอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพใส่นะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ ไม่ได้ใส่อะไรเลย ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเป็นของตัวกล้วยหอมทองรอติดตามไปเรื่อยๆ ระยะห่างก็ขุดหลุมก็ไม่ลึกมากครับ ก็ประมาณ 30 เซนกล้วยหอมทอง ในส่วน ตัวที่เป็นถั่วฝักยาวเห่าดง เนี่ยผมเก็บกินกันจน เหนื่อยกินแล้วครับนี่เห่าดงมันจะ ผลมันจะยาวสังเกตนะครับผมเอามาเป็นสายพันธุ์ พันธุ์มัน จะยาวเอาไว้เมล็ดพันธุ์มันไว้เก็บไว้ ก็เก็บไว้หน่อยนะครับปลูกแซมไป ก็กล้วย เห่าดง เห่าดงก็ เป็นผลผลิต ที่ดีมากเลยครับ มันจะลูกดกรสชาติก็จะออกหวานๆหน่อยนะครับหญ้ารกหน่อยอากาศร้อนไม่ค่อยมีเวลาดูแล แต่ว่าผมมีเทคนิคเรื่องแบบนี้ครับหน้าร้อนหน้าแดดหน้าฝนเนี่ย เราดูสังเกตหน้าแล้งเนี่ย ผมไม่เอาหญ้าออก พวกที่เป็นเลื้อยขึ้นมาอย่างเช่นถั่วฝักยาวเลื้อยขึ้นมาเนี่ยก็จะ ได้ผล ก็คือได้ผลอะไร ถั่วเราจะเขียวสวยมันเลื้อยไปตามหญ้า <laughs> ไม่รู้เทคนิคหรือขี้เกียจแต่ว่าดูสังเกตแล้วนี่ก็ มันจะลูกสวยถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ผมตัดเมื่อวานนี้ตัดหญ้าออกไปไปโดน ก็เลยเฉาหน่อยแต่ก็กินได้ อันนี้ปลูกตั้งแต่หน้าหนาวเลยนะครับเนี่ยถั่ว ปลูกตั้งแต่หน้าสักพักหนึ่งก็จะราคาดีช่วงนี้ถั่วก็ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาน้ำลงไปเยอะๆหน่อยนะครับ ส่วนตัว ก็ปลูกชอบปลูกพริก พริกที่ปลูกก็จะเป็นพันธุ์ พริกเครือครับพี่น้อง พริกเครือเนี่ยครับผมปลูกระยะห่างก็50 เซน นี่พริกเครือ ปลูกได้ประมาณสัก จะเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยครับ ก็เล่นน้ำหน่อย <laughs> สังเกตน้ำเยอะก็เล่นน้ำให้น้ำเยอะๆหน่อยนะครับ เป็นการ ที่ว่า เป็นแนวทางของ การปลูกแบบบ้านๆเรานี่แหละไม่ต้องปลูกอะไรมีวิธีตองอะไรมาก กล้วยก็แซมไปเนี่ยกล้วยสวยครับ ผมทำค้างเชือกเส้นเดียวถ้าเป็นถั่วฝักยาว นะครับ ถ้าพูดถึงพริกสายพันธุ์พริกที่คนแถวอีสานเขาชอบทานก็จะเป็นพริกเครือพริกโบราณ พริกขี้หนูพริกพันธุ์สีทอง เนี่ยปลูกเป็น2ร่อง3ร่องครับผมปลูก ผมไม่ไหวผมเอาหญ้าออกเยอะได้ไม่ไหวเพราะว่าหญ้าช่วงนี้เยอะถ้ามีน้ำยิ่งเยอะเลยหญ้านะครับ ในส่วนของเรื่องของ ฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์ มะละกอฮอลแลนด์ก็ปลูกยากครับ <laughs> โดนน้ำฝนหน่อยนึงก็ไปแล้ว อันนี้ฮอลแลนด์นะฮอลแลนด์ผมก็ระยะห่างก็จะประมาณ3 เมตร ต่อหลุม ขุดลงไปผมก็เอาฟางคลุมหญ้าไว้ เอาฟางคลุมหญ้าไว้เพื่อให้ หญ้า มันตายแต่มันก็ไม่ตายถ้าเป็นหญ้าแบบนี้นี่รากเยอะมากเลยครับ นี่ก็เป็น วิธีการเป็นแนวทางในการ ที่เราจะ ปลูกแต่ฮอลแลนด์เนี่ย เราไปซื้อต้นพันธุ์มาต้นละ10 บาทตามท้องตลาด ผมปลูกไว้เยอะอยู่ครับประมาณสัก40 ต้น ถ้ามันออกต้นหนึ่งประมาณสัก10 ลูกเราก็ได้เงินหลายร้อยแล้ว <laughs> เนื่องจากว่า ต้นหนึ่งลูกหนึ่งเนี่ย เขาขายลูกละ35 3 ลูก100ฮอลแลนด์นะครับถ้ามันสุกนะครับ ก็ฝาก หลายๆคนที่มีพื้นที่เยอะๆไปปลูกพันธุ์ฮอลแลนด์ไว้ก่อนกินสดกินสุก กินสดก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ ถั่วฝักยาวนะครับฮอลแลนด์ ก็ปลูกแซมกันไป เป็นวิธีการที่ดี ที่เรามีพื้นที่ตัวนี้ก็จะอยู่ที่พื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยส่วนมากก็ต้องมีแหล่งน้ำ คาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าผมจะลง ที่เป็นน้ำหยดให้หน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาดูแล การดูแลรักษาก็จะไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่แต่ก็จะ เอาแบบว่าน้ำหยด อันนี้ผมก็ใช้สายยางนะครับสายยางขาวๆรดน้ำ ทิ้งน้ำลงมาเยอะๆ ให้มันชุ่มอยู่ตลอดเวลาเวลามัน เราก็ทำภารกิจ ช่วงเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้มีเวลามารดเสาร์อาทิตย์ผมจะออกทำถ่ายทำคลิปแต่ช่วงนี้มีภารกิจที่โรงเรียน ก็ปลูกไว้ที่โรงเรียนพูดง่ายๆครับก็ให้เด็กนักเรียนเขา ดูแนวทางการปลูกของ ตัวกับผมนี่ก็ วิธีการ ก็เอาไว้ให้เด็กดูแล้วก็เรียนรู้กับเด็กเรียนรู้มาจากไหนเรียนจะรู้มาจากที่เราไปถ่ายทำคลิปในช่อง แล้วก็มาถ่ายทอดให้ หลายๆคนได้เห็นอะไรบ้างเห็นการปฏิบัติการทำงานการปลูกกล้วยเนี่ยครับอย่างกล้วยหอมเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วก็ถ้าจะให้ดีเราก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยถ้าช่วงหน้าฝนนะ แต่ช่วงนี้ต้องประคอง แนะนำกันจริงๆเลยว่า เราปลูกกล้วยอย่าพยายามปลูกหน้าแล้ง ดูแลลำบากครับ ก็ <laughs> ไม่มีน้ำแต่ถ้ามีน้ำเราก็ใส่แต่ถ้าเกิดเรามีน้ำเนี่ยเราก็ใส่ไปนะครับเป็น วิธีการเป็นแนวทางดีๆ อันนี้ก็มาแนะนำให้เห็นบรรยากาศนะบรรยากาศรกๆเนี่ยครับแต่ว่าก็ปลูก รอดูในช่วงหน้าฝน อันนี้เราประคองไว้เฉยๆครับรอดูช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบ สวยเลยนะครับสวยแบบไหน มันจะเขียวสวยเพราะว่าหน้า อากาศไม่ร้อนมากแล้วก็มีน้ำชุ่มไปตลอดนะครับก็ เป็นวิธีการของ ผมที่เอามาปลูกนี่ก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจ อย่างเช่นกล้วยหอมทอง ถั่วเนี่ยผมว่าจะเอาสายพันธุ์มาอยู่เป็นสายพันธุ์ดีเป็นพันธุ์เห่าดงที่เคยไปทำคลิปมาเห่าดงจะมีคุณสมบัติมี ไม่หมายถึงว่าถั่วนะจะมีรสชาติหวานลูกยาวลูกใหญ่ เมล็ดของถั่วจะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำถ้าเป็นถั่วฝัก ถั่วที่เป็นถั่วเฮาดง ผมปลูกมาตั้งแต่หน้าหนาว ในช่วงเดือนน่าจะเดือนกุมภาโดยประมาณ แต่ยังเก็บกินอยู่ครับ เราใส่ปุ๋ย อินทรีย์ใส่ แล้วก็ เอาปุ๋ยที่เป็นเคมีบ้างหน่อยนึงถ้าเกิดจะให้ดีก็มันก็ออกลูกอยู่ตลอดเวลาออกฝัก เก็บนี้แล้วก็หลายร้อยฝักแล้วครับ ผมปลูกประมาณสัก ประมาณ100กว่าหลุมประมาณนั้น กินจนไม่หวาดไม่ไหวครับ ไม่ได้ขาย แจกคุณครูบ้าง <laughs> แต่กล้วยเนี่ย ระยะห่างผมปลูกแค่ประมาณ2 เมตร ประมาณไม่ถึง2 เมตร เมตรครึ่ง เอามาปลูกไว้ก็ประมาณสัก เกือบจะ100หลุมแล้วตายไปเยอะเลยครับ แถวนี้ยังไม่ตายเยอะ แต่มันถ้าตัวที่ตายเนี่ยคือขาดน้ำทางที่ดีก็เราก็ปลูกไว้ที่ ในหน้าฝนดีกว่าปลายฝนน่าจะช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภา ปลูกลงไปเลย ดีแน่นอนนะครับ ผม เชื่อว่าการปลูกที่เป็นกล้วยปลูกพืชผักสวนครัวนี่ราคาเนี่ยอย่างถั่วฝักยาว แล้วก็อย่างอื่นมะละกออย่างเงี้ยปลูกได้เลยในช่วงหน้าหนาวหน้าฝน ถั่วฝักยาวช่วงเกี่ยวช่วงทำนาเนี่ยจะราคาสูงลิ่วเลยครับ ไม่ค่อยมีคนปลูก แล้วก็ไปปลูกกัน ส่วนใครที่ต้องการเมล็ดพันธุ์ ที่เป็นเมล็ดพริกพริกพันธุ์สีทองพริกพันธุ์พริกเครือสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวก็ ติดต่อได้ในช่องจะมีลิงก์ให้กดนะครับ เป็นลิงก์ที่ปลอดภัยจาก Shopee นะครับ ก็เข้าไปกดสั่งซื้อได้ ถ้าเป็นสายพันธุ์ดีๆนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้พันธุ์ที่เป็นของ ที่ผมไปถ่ายคลิปก็ลองติดต่อเบอร์โทรผมจะห้อยไว้ในใต้คลิป ทุกคลิปจะมีเบอร์โทร ถ้าตัวไหนไม่มีเดี๋ยวจะพยายามขอให้นะครับ ขอเบอร์โทรศัพท์ให้ ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยถ่ายทำ คลิปเท่าไหร่ เนื่องจากติดภารกิจจริงๆครับ ก็จะพยายามลงคลิปฝากกดติดตามกดดูกดรับชมให้หน่อย เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยถ่ายทำเท่าไหร่ ในช่วงหน้าหนาวก็จะไปทำคลิปเกี่ยวกับ พืชผักสวนครัว อย่างตัวนี้ครับ แล้วก็หน้าร้อน หน้าร้อนหน้าแบบนี้ก็จะไปถ่ายทำคลิปที่เป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวประมาณนั้น ก็ทำให้ทุกคนได้รับชมเป็นสาระความรู้ต่างๆมากมาย ในบางครั้งนะครับช่วงหน้าหนาวส่วนมากผมจะไปถ่ายทำคลิปที่เป็นการปลูกผักก็ฝากติดตามด้วยที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็ ในช่วง เสาร์อาทิตย์ก็จะทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมนะครับ หลายๆ ครั้ง ใครที่มีปัญหาเรื่องการปลูกผัก การที่มีปัญหาเรื่องพืชผักสวนครัวเรามีแมลงเจาะมีโรคนะเดี๋ยวก็จะเอาสาระความรู้ที่มาแก้ปัญหาให้นะครับ วันนี้ก็มาทดลองก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ฝากรับชมช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับก็เป็นช่องสาระความรู้ให้ผู้คนได้รับชมกัน ก็ต้องขอบคุณมากๆ อีกครั้งหนึ่งก็ในสวนที่ผมปลูกเนี่ยก็จะเป็นรกๆหน่อย ก็จะมีกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองเนี่ย ถ้าเราเอาต้นอ่อนๆมาเนี่ย มันจะตายนะครับ จะตาย แต่ถ้าเราเอาต้นที่แก่หน่อย ที่แบบรู้สึกว่ามันจะติดลูก ไม่ใช่ติดลูกก็ออกลูกมาแล้วก็เอามา อันนี้ไปสับเอาตามกอต้นกล้วยขอเป็นกีตาร์ขอ <laughs> ก็ได้มาประมาณ100 กว่าต้นก็มาปลูก แต่มันก็มีต้นตายครับเพราะว่าไม่แข็งแรงนะครับอาจจะติดเชื้อราข้างล่างพอเราตัดมา แต่สังเกตที่ตัดมาเนี่ยถ้าเราเอาปูนขาวทารากมันก็ไม่เน่านะครับ อันนี้เน่ารากเน่าเยอะเลยตายทิ้งเยอะเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ อันนี้ก็ขออนุญาตหยุดการถ่ายทำไลฟ์สดไว้ก่อนเพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ